One minute one stroke ครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้นะฮะก็คือว่ากรีนค่อนข้างเปิดนะครับ ด้านหน้าไม่มีอุปสรรคอะไรนะฮะแล้วก็ ระยะประมาณร้อย ร้อยเกือบร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้านะครับ ใช้เหล็กเก้า นะฮะวิธีการที่ผมจะตีคือ control shot ให้ตรง เพราะฉะนั้นแปลว่า ผมต้อง backswing ให้มันสั้นลงนิดนึงนะครับเพื่อ control หน้าไม้ให้มัน square นะครับก็คือ key คือ backswing สั้น keep หน้าไม้ square นะครับ เล่นลูกนิ่งๆเข้าไปนะครับ One minute one stroke ครับ